นี่จ้ะหนึ่งเซตแล้วกะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จัดจานน่ากิน น้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเผานะคะ แล้วก็หอมเจียว ยอดกระถินจ้ะ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพจมิวสิกมาหอดเนี่ยแหละค่ะพี่น้องจ้าเพิ่นซื้อของทะเลมาฝากเนี่ยหลายหลายพี่น้องจ้ามื้อนี้นี่ล่ะก็เลยเฮ็ดอันนี้มาจ้าพี่น้องจ้าหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ เป็นหอยนางรมยักษ์พี่น้องจ้าอันนี้ล่ะเอาไปหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่หนึ่งหนึ่งมาแล้วนะคะ มันก็จะหดแล้วก็บวมๆแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับใครที่กินดิบไม่ได้แล้วก็สำหรับคนท้องนะคะ พี่น้องจ๋าเอามาจ้ะมากินนำกันแซ่บๆเด้อเอาลุยปะ
อืม
อันนี้จัดไว้เรียบร้อยอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเผานะคะ
ใส่ให้กรอบเลย
นี่ เอา คำใหญ่ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ
กรอบเลย
อืม
ว้าว
หวานมันเหมือนเดิมค่ะ
ไอ้ยะมันมีช้อนตักไหม
อืม
ตัวใหญ่เท่าช้อนเลยอ่ะ
อืม อืม แต่ว่าหอมเจียวอ่ะบ่กรอบปานใดพี่น้องฝนมันตก ไม่ได้ชื้น
อืม
อือหือทอดกระถินหวานมากสดๆเลย อร่อยไหม
สุดยอด
อืม
อืม วางให้ไปเปิด
วางข้างล่างก่อน
หรือมาติดใจมัน
อืม
มันจะเลอะมันจะเลอะเทอะ มันมีน้ำทุกตัวเลยเนาะ
อร่อยนะมันสะอาดแล้ว
อ้า
มันจะหวานหวาน อืม
ปัดซบกันก่อน
แม่น นี่พี่น้อง ใส่ไปหลายๆสิล่ะ แซ่บ
แซ่บ
เพียคำยังไง
โอ้โห
อืม
ตักกันเลยทีเดียวครับ
อืม
อ้าวแต่จบพบจังหวะเนี้ย
อืม อร่อย
อืม
หวาน
ยิงย่อยมันหวาน
อืม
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 แปลกจัง
หวานมากค่ะสดๆใหม่ๆเลย
สวยมากได้เลย
อวบ
ได้อันแบบ
นานแล้วไปเก็บมาให้ อืม อืม
อาด
อร่อยไหม
คือใหญ่แท้ ตอนเสิร์ฟก็บอกว่าเอาไปทำคลิปนะครับเอาตัวใหญ่ๆ ลือตั้งกอง <laughs> เดี๋ยวใหญ่ละใจเลยทีนี้
อืม
อันนี้ทะเลของแท้
แซ่บพี่น้อง ผู้ใดอ่ะ ว่ากินดิบถ้ากินดิบแล้วท้องเสีย หรือคนท้องนะคะเอาไปหนึ่งด้วยค่ะ ล้างทำความสะอาดดีๆนะคะแล้วก็นึ่ง นึ่งแล้วก็มาเฮ็ดแบบเนี้ยแซ่บค่ะหวานมันอร่อย บอกข้าวพร้อม
สุดยอด
อืม อืม
เปลี่ยนฝ้า อันนี้ฝ้ามัน ไม่ใช่ฝ้าฝ้าแบบนี้ ฝ้าแบบไม่มีลุ่ม เดี๋ยวมันดีฮอก
อืม อร่อย
ต้องเอาฝาแบบไม่มีหลุมใส่ ใส่แบบมีหลุมแบบนี้แหละ
อืมกรอบอยู่ข้างล่าง
นั่นแหละ นี่ไง
อืม
โดนความชื้นเนาะ
ข้างบนมันโดนอากาศเฉยๆเป็นสีเลยพี่น้อง
โดนความชื้นไปหมดเลยไม่กรอบเลย
ผู้ใดกินหอยแบบนี้นะคะ จะเป็นอ่าคอเลสเตอรอลสูงนะคะพี่น้องจ๋าอีหลาแนะนำเด้อสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นความดันควบคุมความดันเบาหวานนะคะลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลนะคะร่างกายอ่อนเพลียนอนหลับบ่สนิทตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะพี่น้องจ๋าดื่มกาแฟ บี เซเว่น เป็นประจำทุกวันนะคะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นพิเศษเหลือสองวันสุดท้ายเท่านั้นย้ำว่าเหลือสองวันสุดท้ายเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าหกกล่องในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะไม่มีบวกเพิ่มปกติราคาหกกล่องรวมส่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะจ๊ะผู้ใดสนใจก็รีบๆจับจองนะจ๊ะโปรสองวันสุดท้ายหมดเขตวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้นะจ๊ะ แซ่บ อร่อยอ่ะอ้วน
สุดยอด
มันหวาน หนึ่งแล้วก็มากินสิโอ้ฉ่ำบุฉ่ำบุ
อันนี้ต่ำกี่ตัวเลย
หนูไม่รู้หนูไม่ได้นับ
ก็เจอมายี่สิบตัว แล้วก็ก็แบกกันมันเลย
อืม
มันนักเปลือกมัน <laughs> ไม่ได้นักตัวมันนักเปลือกมัน แต่เปลือกมันหน้านี่
อร่อย
เดินนี่คนมองกันเลยซื้ออะไรเรื่องขนาดนั้นวะ
อืม
ซื้อที่ยี่สิบตัวไหม
อร่อยนะ
อืม ค่อยรู้ร้านมาแล้ววันหลังถ้าไปอีกนะ ไปร้านนี้เลย
อืม อืม
อะไร
อร่อย ฟิน ใส่เครื่องเยอะๆป้าอร่อย
อืม
อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดกับมีขายด้วยพี่น้อง ขายดี
เอาส้มกับพริกเผา เลย
อืม
ทำไมอ่ะ
อืม
ตัวดีเราตักคือตีพริกเผาทีเลยไส้รวมกันไปเลยลัดขั้นตอน
อืม อืม
อือหือ ไม่น่าเชื่อกินหมดเลยเว้ย
อร่อย อร่อยไงป้ามันสดไง
ไอ้หมดเลยเว้ย
อืม
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องสั่งอ่ะนะจากต่างไกลนะเราไปไปเจอเองเลย
นี่พี่น้องว่าว่า อู้ข้ามแบบไง
ไปเจอเองเลยนี่จ็อบเลยนี่ปันนี้เลย
อือหือ
โอ้โห
ถูกใจไหม
อืม
อร่อย ร้อน
ก็เลยว่าให้ยาก
อืม หวานอืมป้า ไป จะสดแซ่บแบบนี้ป้าไม่สิมักต้องสุกนะคะ
กินซดนะร้อย
สุกแล้วก็ สดมาใหม่
มันจะหวานหวาน
ผักตัวน้อยอ่ะเอาไปสะดุ้ง ทำร่อน เพราะมันหดก็เอาขึ้นเลยนอกน้ำแข็งไว้ น้ำแข็งใส่น้ำเย็น
นี่ไปตามร้านอาหารมันมันก็ไม่ค่อยมีตัวอย่างนี้นะไซเนี่ย ก็ไม่ก่อยต่ำค่ายมันแป้ง
ให้ร้านอาหารมันแพง
มันแป้ง
อืม อร่อยกินหอมเจียวอร่อยมากเลย หอมเจียวหวานทอดไหมไหม
อืม สุดยอด
อืม อืมกระถินมันมันมันฟงหย่อนไหมพี่น้องฝนตกไฟมันหวาน
ไม่กิฟ
เฮ้ยก็อร่อย ขอกินแครอทก่อน
อันนี้อร่อยเนาะข้างล่างอร่อยว่ะกรอบๆอ่ะ
ข้างล่างไม่โดนอากาศ
อืม ว่า
อืม มันเลยกรอบเนาะ
อืม
อืม แซ่บ จัดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มีหอยไงมาซื้อหอยหน่อยมากก็ได้ค่ะแซ่บคือกันพี่น้อง หวานคือกันจ้ะบ่มักกินดิบกะเอาไปนึ่งนะคะล้างทำความสะอาดดีๆไปนึ่งถ้าหอยหน่อยก็เอาไปสะดุ้งน้ำร้อนนะคะ สะดุ้งมันแล้วก็เอาขึ้นมานอกน้ำเย็นเด้อค่ะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า